นี้เราเอาภัตตาหารไปถวายองค์หลวงปู่ศิลานะคะ เรามา แล้วก็ออกมาเจอเราอยู่ตรงนี้
ทัง
สัพพิติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
พ่อเป็นแม่ถือว่าเป็นปู่เป็นย่าของพวกเรานะ นะครับต้องช่วยกันดูแลรักษาธาตุขันธ์เด้อพี่เด้อ นะ เนี่ย ปีนี้จะครบแปดสิบแล้วเด้อ นะครับ นะ โอ้โหเนี่ยช่างภาพวันนี้เยอะมากเลยนะเอาถ่ายเอาเนาะถ่ายเสร็จให้นั่งลงนะพี่เด้อเดี๋ยวศีรษะเราจะสูงกว่าครูบาอาจารย์นะเดี๋ยวเราจะเป็นคนที่ได้โชคช้ากว่าคนอื่นวันนี้มีพี่น้องชาวต่างชาติเยอะมากเนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ย เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่า คนไทยเป็นคนที่ยิ้มสวยเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่มีระเบียบมากไม่เห็นใครยืนสักคนเลยเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เออมาเมื่อเช้านี่นั่งเป็นระเบียบมากเนาะมิฉะนั้นให้เรานั่งเป็นระเบียบให้ชาวต่างชาติได้เห็นนะพี่เด้อ นะเนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่หลวงเมตรนี่ติดไปด้วยตลอดนะครับ เนาะวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหลายท่านหลายคนแท็กซี่ไปเอาผ้ามาเอาเอาเอาผ้ามาโยงนะมีกระเป๋ามีอะไรที่จะวางให้ติดกับโต๊ะวางเด้อเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะเมตตาอธิษฐานจิตท่านเสกอะไรรู้ไหม ท่านเสกพุทธคุณ นะท่านเสกพุทธคุณ พุทธะคือคุณขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับคำว่าพุทธะก็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าส่วนคุณก็คือคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ นะครับรวมกันแล้วคือพุทธคุณท่านเสกกระเป๋าเปิดเด้อ เปิดไว้รับทรัพย์เมื่อกี้นี่รีบมาก <laughs> นะครับโอเค เดี๋ยวพี่เขาโยงมาหา ผ้าไตรนะครับเนาะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว โอ้โหนี่วันนี้มีดอกไม้สวยมากไม่รู้ตั้งใจเด้อมาแล้วก็ขอให้ได้บุญเต็มได้อานิสงส์นะครับ ติดตัวกลับไปนะครับขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปนะครับ
สุนันโต พนโต เยเทวาน สังขารสมาคตานุลาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมินทาธิปติราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนทะลงวิมานเดช พระที่เจ้าตนวิเศษแสงพระจันทร์จรเยงผลพงตนรัศมีหงเวหา หัวสุรินทรา ตนมือฟ้ามือนาทเววนตนทะลง วิมานภาษา ในอากาศกำลังเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือปัญญาตตลธา พญาวิรุณหาพญาวิรูปขะพญากุเวรุลาเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาเจ้าทั้งหลาย อันบุภาสตาบุรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาททางพญานาคราชตนวัง นาทีหลวงปวงบุมพันเล่งหนึ่งงามทวนพองพัมจักขุวิญญาณตนทะลงวิมานเทมโพ กับทางพญายมราชหรดี นางธรณีนอนแนบนำคนทุกธรรมนางน้อยเมฆ อันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนเลยยันนามดุดันธรรมหินผา ในภายนายานกวงคงเขตพื้นแผ่นปฐพีโปกธรณีและยำยา ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสี ดีแก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีลันสร้างหลวงกวงในหลวงฮีไตที่พี เหนือพระใดพระนางกำไปซ้ายกรุงศรีอยุธยากำไปขวาแดนแถวเป็นเขตในประเทศทองอาณาเทพพระเจ้าเจ้าทั้งหลายตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา กับทั้งเทพเจ้าเจ้า ตนรักษายังจตุ พระธาตุพระบาทผู้นาวังกับทั้งปว ง เทพยดา ตนหักษาประวรและพุทธศาสนาในขอบเขต ในขอบเขตทั้งห้าสีมา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลงมาประสุมชุมนุมกันณ สถานที่นี้ เพื่อฟังคำพุงขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสพเพเทวาสกจังอาราธนังกโร มา
ตา จักวา เรสุ ตระคชันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราชสันสุนันตุ สักขโมคขดัง สัพเพกาเม จารุเปงกิริสิขรัตตเต จันตาริเค วิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนาคหาเน เคหาวาทมหิเขเต ภุมมาจยันตุเดวังชราธารวิสเม ยะคาคันธาพนาคา ติทันตาสันติเกยจะนังสานทโวเมสุนันโต ธรรมสวนการโรอะยัมมดันตา ธรรมสวนการโรอะยัมมดันตา ธรรมสวนกา